ดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ครูหน่อยครูเอเมียอนุบาลสองกับหน่วยสนุกกับตัวเลขเรื่องการเขียนตัวเลขไทย หนึ่งถึงสิบ ก่อนที่เราจะไปเขียนตัวเลขไทยนะคะ เรามาฟังเพลงกันก่อนนะคะ
မင်္ဂလာပါကလေးတို့ရေဆရာမခုနွယ်နဲ့ဆရာမအမြတ်တို့နဲ့ပြန်ဆုံတွေ့ကြပြန်ပြီနော်ဒီနေ့သူငယ်တန်းနှစ်ကိုတစ်ကနေတစ်ဆယ်ထိထိုင်းကိန်းဂဏန်းရေးနည်းသင်ပေးမယ်နော်စာမရေးမီဆရာမတို့တွေသီချင်းအရင်နားထောင်ကြည့်ကြရအောင်။
หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับให้ครบทั้งสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากจะเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ หนึ่งถึงสิบ พวกเราจำกันได้ไหม คนไหนที่อยากเรียนเก่งก็ต้องนับเลขให้ได้ถึงสิบ นับถึงสิบ นับถึงสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามสี่ห้า หก เจ็ด แปดเก้าสิบ นับให้ครบทั้งสิบ หนึ่งถึงสิบ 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 นับให้ครบทั้งสิบ
ตัวเลขไทย หนึ่งถึงสิบค่ะ
ဒါကတော့ထိုင်းကိန်းဂဏန်းတစ်ကနေတစ်ဆယ်အထိနော်။
การจับดินสอพร้อมเขียนตัวเลขไทยค่ะ
ကဲခဲတံအဆင်သင့်ကိုင်ပြီးလိုက်ရေးကြရအောင်နော်။
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง
คุณครูมีใบงานให้เด็กๆเขียนตามรอยปะค่ะ
ဒီနေ့ကလေးတို့ကိုထိုင်းကိန်းဂဏန်းหนึ่งကနေสิบထိရေးကျင့်ရအောင်ဆရာမပေးထားတယ်နော်
เด็กๆเรียนรู้ตัวเลขไทยและเขียนใบงานตามรอยปะ จะต้องฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ และตั้งใจทำนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ
ဒီနေ့ကလေးတို့တွေထိုင်းကိန်းဂဏန်းหนึ่งကနေสิบထိရေးကျင့်ပြီးပြီဆိုတော့ကလေးတို့တွေအိမ်မှာခဏခဏလေ့ကျင့်ကြနော်ပြီးတော့စိတ်ဝင်စားစွာနဲ့လုပ်ကြနော်ပြန်လည်ဆုံတွေ့ကြမယ်နော်မင်္ဂလာပါရှင်။